สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกันนะคะ ฤดูกาลเม็ดขนุนป่ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปเก็บมานะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วเราจะทำการแกะเยื่อออกนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เยื่อใสๆตรงนี้เราจะต้องแกะออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แกะออกเนี่ยเขาจะขึ้นราเวลาที่เรานำเมล็ดไปเพาะนะคะ นี่นะคะ ทำการถ่วงน้ำนะคะ เมื่อเราแกะเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะนำมาถ่วงน้ำถ้าเมล็ดที่จมคือเมล็ดที่สดใหม่นะคะ แต่ถ้าเมล็ดที่ลอยคือเมล็ดที่ร่วงมาก่อนหน้านี้แล้ว เมล็ดขนุนป่าเนี่ยถ้าจะให้อัตรางอกที่ดีนะคะ เราจะต้องเก็บมาเนี่ยเราต้องมาล้างทำความสะอาด เอาเยื่อออกนะคะ แล้วเราก็นำไปเพาะค่ะ นี่นะคะ เมล็ดสดใหม่นะคะของปีนี้เลยนะคะ เริ่มทยอยสุกร่วงกันแล้วนะคะ เมล็ดขนุนป่า นี่นะคะ ปลูกเสริมสวนป่านะคะ ดีค่ะ แล้วก็ยังเป็นห่วงโซ่อาหารให้กับสัตว์ป่านะคะ สามารถกินได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อไม้สวยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ต้นสูงชะลูดตรงนะคะ ขนุนป่า นี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย นี่นะคะ เราก็จะกำเมล็ดขึ้นมา แล้วก็ถ่วงเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีทั้งเมล็ดลอย แล้วก็เมล็ดจมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เราก็จะช้อนออกนะคะ ช้อนออก แล้วเราก็จะนำแต่เมล็ดที่จมนะคะ ไปเพาะ นะคะ เก็บสดใหม่เลยค่ะ เก็บมาจากเมื่อเช้านี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 092 392 6598 ค่ะ เป็นเบอร์ของหนิงนะคะ เมมเบอร์ขึ้นไลน์ค่ะ หรือจะแอดไลน์ ID นะคะ NINGPC2013 ค่ะ จะเป็นไลน์ ID นะคะ นี่ค่ะ